สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ วันนี้ครูจ๋านะคะจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 เรื่องของอาหาร 5 หมู่นะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้ครูจ๋าได้มอบหมายใบงานให้เด็กๆกลับไปทำที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเรามาชมคลิป ครูจ๋ามีคลิปวิดีโอแล้วก็มีการสอนเนื้อหาให้เด็กๆตั้งใจฟัง แล้วกลับไปทำใบงานที่ครูจ๋ามอบหมายนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เราไปชมคลิปเพลงเกี่ยวกับอาหาร 5 หมู่กันก่อนนะคะ
ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ลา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 เอาออกมาร้องกันฮ่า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 ร่างกายเรามันชันลาลาลาออกมาเต้นกันฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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  ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่ลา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 เอาออกมาร้องกันฮ่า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 ร่างกายเรามันชันลาลาลาออกมาเต้นกันฮ่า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  ฮ่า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  ฮ่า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 
เด็กๆฟังเพลงจบไปหรือยังคะ จบไปแล้วสนุกไหมคะ นี่เป็นเพลงเกี่ยวกับอาหาร5หมู่นะคะเราฟังไปแล้วตอนนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการสอนเด็กๆตั้งใจฟังนะคะว่า อาหารมีประโยชน์อย่างไรนะคะก็จะเริ่มเลยนะคะ เรามาดูนะคะ ประโยชน์ของอาหาร5หมู่เด็กๆรู้จักอาหารไหมคะ เด็กๆทุกคนต้องรู้จักอาหารแน่นอนเพราะว่าอาหารเป็นสิ่งที่เราใช้ในการ กินใช่ไหมลูกเรากินทุกวันเพื่ออะไรคะก็เพื่อให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตนะคะเราไม่ทานอาหารได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะเราต้องรับประทานอาหารนะคะซึ่งจะทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตนั่นเองนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะครูจ๋าอยากถามเด็กๆนิดหน่อยนะคะ อาหาร5หมู่นะลูก หนูเคยเรียนไหมคะ บางคนก็อาจจะตอบได้บางคนอาจจะตอบไม่ได้ใครรู้บ้างว่าอาหาร5หมู่มีอะไรบ้าง เคยได้ยินไหมคะใครได้ ถ้าใครสามารถรู้นะคะก็ลองตอบดูว่าเดี๋ยวมันจะถูกหรือไม่ถูกนะคะ ไปต่อค่ะ อาหารนะคะ อาหารมีอยู่5หมู่นะคะที่เด็กๆต้องรู้จักและถ้าเรารู้จักแล้วเราจะกลับไปทำใบงานได้นะคะและเราก็จะได้เลือกรับประทานอาหารให้ถูกต้องร่างกายเราจะต้องแข็งแรงว่าในแต่ละวันนะลูกเราควรจะรับประทานอะไรบ้างนะคะซึ่งความหมายนะคะ เคยรู้ไหมว่าอาหารหมายถึงอะไร อาหารหมายถึงสิ่งที่เรารับประทานไปแล้วมันมีประโยชน์ต่อร่างกายในด้านต่างๆนะคะไม่ทำให้เกิดโทษอะไรที่ทานแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกายเขาเรียกว่าอาหารนะคะ เราทุกคนต้องรับประทานอาหารทุกวัน เพื่อให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต แล้วทุกวันนี้เด็กๆรับประทานอาหารอย่างไรคะรับประทานอาหารครบ5หมู่ไหม หรือว่าทานอะไรเยอะเกินไปหรือเปล่าบางคนก็ทาน แป้งเยอะบางคนก็ทานผลไม้เยอะเราลองมาดูนะคะว่าแต่ละอย่างมันมีประโยชน์อย่างไรนะคะ และต้องทานอย่างเหมาะสมนะคะ อาหาร5หมู่นะคะ ก็คืออาหารที่ร่างกายต้องการในแต่ละวันนะลูกเนาะอันแรกเลยค่ะนี่ที่ครูจ๋าวงนี่อันแรกเลย อะไรคะอ่านได้ไหม ตัวแรกคือโปรตีนค่ะโปรตีนนะคะ โปรตีนเป็นพวกอะไรให้เด็กๆสังเกตในภาพมันลูกเจออะไรบ้าง บางคนก็จะเจอปลา บางคนก็เจอไข่ เจอเนื้อใช่ไหมคะ เจอถั่วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเนาะว่าพวกนี้มีอะไรบ้าง ใครจำได้เดี๋ยวจะไปตอบใบงานได้แน่นอนนะคะ ไปดูโปรตีนเสร็จแล้วขยับมาค่ะลูกตามลูกศรครูจ๋า มาเจอตัวนี้ค่ะ อะไรคะที่ครูจ๋าวงนี่ คาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตเด็กๆลองสังเกตซิมันเป็นรูปของอะไรคะ ขนมปังใช่ไหมคะนี่เห็นก้อนใหญ่ๆขนมปังเลย และในนี้ก็อาจจะเป็นเม็ดข้าวอะไรพวกนี้นะคะ เป็นพวกที่เป็นแป้งเป็นข้าวที่เรารับประทานนะคะ ขยับมาต่อค่ะลูกขยับต่อขยับต่อขยับมาตัวนี้เห็นไหมคะที่ครูจ๋าวงนี่มีตัวอะไรดิ้นดิ้นดิ้นอยู่ตรงนี้ <coughs> เป็นส่วนของเกลือแร่หรือ แร่ธาตุนะคะ สังเกตดูสิคะว่าเป็นพวกของอะไรเอ่ยลองสังเกตลูก เป็นพวกของผักเห็นไหมคะรู้ไหมว่าเป็นผักก็เห็นไหมคะใบสีเขียวๆเลยค่ะมีแครอทมีพริกหยวกมีมะเขือเทศอะไรพวกนี้จัดเป็นพวกของเกลือแร่หรือแร่ธาตุนะคะ ไปต่ออันนี้เด็กๆอาจจะชอบทานหน่อยใช่ไหมคะอะไรเนี่ยลูกดูซิดูภาพซิเป็นพวกของ ส้มใช่ไหมคะสี ส้มแต่นี่ส้มมันคงจะสีเหลืองเนาะ มีแอปเปิ้ลค่ะเป็นพวกของวิตามิน วิตามินนะคะใครชอบกินวิตามินไหมลอง คิดดูซิตัวเองชอบกินหรือไม่ชอบกินอันสุดท้ายอันที่5แล้วลูกครบ5อันก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดของมันนะคะมาดูอันที่5คือพวกของ ไขมันค่ะไขมันนี่ใครไม่เคยรู้จักไม่มีมั้งบ้านทุกคนมีแน่นอนค่ะอันนี้อะไรคะน้ำมันค่ะขายเป็นขวดนะคะ น้ำมันที่เรากินกันก็คือน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันพืชอะไรพวกนี้ลูกนะคะ ไปต่อค่ะ ตั้งใจฟังนะคะเดี๋ยวจะได้กลับไปทำใบงานได้ถูกต้องนะคะ มาดูตัวแรกเลยค่ะโปรตีนโปรตีนเขาบอกว่าอยู่หมู่ที่1นะคะหมู่ที่1โปรตีนเห็นไหมคะได้แก่เนื้อสัตว์พวกเนื้อสัตว์ค่ะไข่นมถั่วนี่อยู่ในนี้หมดเลยนะคะเนื้อสัตว์ก็เห็นไหมคะมีปลาเนี่ยค่ะมีอะไรคะมีเนื้อหมูนะคะ อะไรอีกมีถั่วเห็นไหมเขาบอกว่ามันมีถั่วด้วยใช่ไหมคะมีถั่วค่ะ มีอะไรมีไข่ค่ะเนี่ยไข่ไข่ไข่ มีอะไรคะ อันนี้เนื้ออะไรเนี่ยอะไรเนื้อน่าจะเป็นเนื้อไก่นะลูกเนาะอันนี้เพราะว่าอันนี้เป็นเนื้ออะไรเนื้อปลาเนาะอันนี้ถั่วอะไรใครเห็นสังเกตถั่วอะไรถั่วแดงอันนี้ถั่วอะไรเดาได้ไหม ถั่วลิสงค่ะหรือบ้านเราถั่วอะไรถั่วดินใช่ไหม อันนี้อาจจะเป็นถั่วเม็ดเล็กๆนะคะ ไปต่อนะคะ เด็กๆคะมาอะไรคะเมื่อกี้ครูจ๋าพูดไปรอบนึงแล้วค่ะพวกของ คาร์โบไฮเดรตนะคะ คาร์โบไฮเดรตค่ะเป็นพวกของอะไรคะ คาร์โบไฮเดรตนะคะจะเป็นพวกข้าวค่ะทุกคนกินข้าวใช่ไหมคะแป้งค่ะแป้งนี่จะเป็นอยู่ในพวกของขนมมาลูกเห็นไหมเป็นแป้งนะขนมปังทำมาจากแป้งนะคะน้ำตาลลูก เผือกมันค่ะที่เป็นก้อนเป็นหัวนะคะเผือกมันนะคะที่เป็นก้อนๆเรามักจะกินที่มันเป็นสีม่วงสีอะไรแบบนี้บ้านเราก็มีกันเนาะพวกมันพวกเผือกสีอะไรคะสีม่วงใช่ไหมบางอย่างก็ออกสีขาวๆบ้างบางอย่างก็สีส้มๆมันบ้านเรานี่มีหลายสีเลยเนาะ เห็นไหมคะอันนี้เป็นภาพของเขาลูกอันนี้ขนมปังเห็นไหมคะทำมาจากแป้งเนาะอันนี้น่าจะเป็นข้าวนะคะถ้าคุณจ๋าดูแล้วน่าจะเป็นข้าวนะลูกเนาะสังเกตนี่ก็น่าจะเป็นน้ำตาลนะคะลูกเห็นไหมมันเป็นสีขาวๆเนี่ยนะคะเราสังเกตดูเนาะลูกเนาะ ไปต่อนะคะ อะไรคะอะไรคะเมื่อกี้ครูจ๋าพูดไปรอบนึงแล้วค่ะจำได้ไหม พวกของเกลือแร่หรือแร่ธาตุนะคะพวกนี้เด็กๆชอบกินไหมคะ เกลือแร่หรือแร่ธาตุเป็นหมู่ที่3เป็นพวกของ พืชผักเห็นไหมคะอันนี้ต้นอะไรลองช่วยกันดูซิ มะเขือเทศใช่ไหมคะ มะเขือเทศอะไรอีกเนี่ยอันนี้อะไรเขียวๆนี่ตอบได้ไหม เขียวๆอุ้ย แตงกวาใช่ไหมคะอันนี้อะไรเลยเอ่ย สีส้มๆนี่เด็กๆรู้จักชอบกินไหมคะ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบแครอทค่ะอันนี้อะไรนี่อะไรไม่ใช่แอปเปิลนะคะอะไรคะเนี่ยอะไรอะไร พริกหยวกค่ะที่เป็นพริกหยวกเป็นพริกที่เด็กๆสามารถรับประทานได้เพราะมัน ไม่เผ็ดนะคะอันนี้เป็นพวกผักเนาะผักอะไรไม่รู้เยอะแยะเลยค่ะอาจจะเป็นผักสลัดอะไรไม่รู้เนาะครูจ๋ามองแล้วมันไม่ค่อยชัดนะลูกเนาะแต่เรารู้ครูจ๋าคิดว่าเราต้องมองรู้เพราะว่ามันเป็นสีเขียวใช่ไหมคะพวกผักใบเขียวนะคะเป็นเกลือแร่หรือแร่ธาตุเนาะ โอเคลูกไปต่อนะคะเดี๋ยวจะจบแล้วนะคะนิดเดียว อะไรคะลูกหมู่สี่แล้วค่ะมาถึงหมู่สี่แล้วค่ะอะไรเอ่ยเดี๋ยวครูจ๋าทำเครื่องหมายตามนะลูกเนาะ จะได้เห็นชัดๆนะคะมาดูตัวนี้ค่ะอะไรคะวิตามินวิตามินเป็นพวกอะไรนี่เด็กๆน่าจะชอบทานนะคะหมู่นี้หมู่สี่ค่ะ เป็นพวกของ อะไรเนี่ยดูภาพแล้วเนี่ยผลไม้ใช่ไหมคะครูจ๋าก็บอกไปแล้วเป็นพวกของวิตามินจะเป็นพวกของผลไม้นะคะอันนี้มีลูกอะไรเอ่ยลองดูซิ สีแดงๆค่ะ แอปเปิ้ลโอเค อะไรคะสีส้มๆค่ะ ก็ส้มไงคะบ้านเรามีเยอะเลยค่ะแม่อายมีส้มนะคะอันนี้ก็ส้มนะลูกเนาะอันนี้ก็ยังมีแครอทด้วยแครอทสามารถมีทั้งเกลือแร่แร่ธาตุและก็ยังมีวิตามินในแครอทนะลูกเนาะอันนี้ก็อาจจะเป็นมะนาวไหมคะลูกมะนาวหรือส้มก็ได้เนาะผลใหญ่ๆเนาะลูกเนาะหมู่สี่แล้วนะคะ หมู่สี่วิตามินผล ไม้นะคะโอเค ไปต่อลูกจะหมู่สุดท้ายแล้วนะคะเพราะว่าเราบอกแล้วว่าอาหาร5หมู่นะคะสุดท้ายไข มันค่ะมาดูไขมันกันดีกว่าเนี่ย ไขมันเป็นยังไงคะลองดูสิคะ มาดูไขมันค่ะเนี่ยหมู่สุดท้ายแล้วหมู่5ไขมันนะคะเป็นไขมันจากพืชและสัตว์เห็นไหมคะก็อาจจะเป็นเห็นไหมลูกอันนี้เป็นน้ำมันเหมือนกันแต่น้ำมัน ข้าวนะคะอันนี้อาจจะเป็นน้ำมันถั่วเหลืองมั้งคะหรืออะไรคะของคิงเนี่ยหรือว่าน้ำมันปาล์มเนี่ยแหละลูกที่เขาใช้ทำน้ำมันนะคะและก็ยังมีน้ำมันที่มาจากสัตว์ก็อาจจะเป็นน้ำมันหมูแบบนี้ลูกสามารถทำน้ำมันได้นะคะ มีรสชาติดีรับประทานได้เหมือนกันนะคะ เรียบร้อยยังไม่จบนะคะลูกอีกนิดนึงเดี๋ยวตั้งใจฟังนะคะ เมื่อกี้อาหารเรามีอยู่5หมู่นะลูกหมู่อะไรคะหมู่แรก โปรตีนหมู่ที่2คาร์โบไฮเดรตหมู่ที่3แร่ธาตุใช่ไหมคะหรือเกลือแร่หมู่4วิตามินหมู่5ไขมันลูกมี5หมู่นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า5หมู่เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรแล้วมันทำหน้าที่อะไรเราต้องกินอะไรเพื่อให้ร่างกายเราเจริญเติบโต เราต้องทานอะไร ดีแบบนี้ลูกเดี๋ยวครูจ๋าจะบอกประโยชน์ของอาหารแต่ละหมู่นะคะซึ่งแต่ละอย่างจะมีประโยชน์ที่แตกต่างกันดังนั้นเด็กๆต้องรับประทานอาหารให้ครบ5หมู่เพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะคะโอเคไหมคะเราไปดูกันเลยค่ะว่าแต่ละหมู่มีประโยชน์อย่างไรต่อร่างกายของเรานะคะ มาดูเลยค่ะหมู่ที่1หมู่โปรตีน โปรตีนเป็นยังไงคะดูก่อนค่ะ ดูตามลูกศรของครูนะคะ ป้าย โปรตีน โปรตีนได้แก่อะไรคะเมื่อกี้ครูจ๋าสอนไปรอบนึงแล้วค่ะโปรตีนได้แก่พวกของเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะไข่ นมแล้วก็ถั่วใช่ไหมคะนี่หมูไข่นมถั่วเนื้อสัตว์เห็นภาพก็จำได้นะลูกเนาะ มันช่วยอะไรนะคะช่วยในการทำงานของร่างกายเห็นไหมคะช่วยในการทำงานของร่างกายช่วยการเจริญเติบโตของร่างกาย หมู่หนึ่งทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตก็คือทำให้เราเนี่ยสูงขึ้นอะไรแบบนี้ลูกเข้าใจไหมคะเจริญเติบโตใครกินโปรตีนเยอะๆก็จะสูงใครไม่ค่อยกินโปรตีนก็จะไม่ค่อยสูงหรือร่างกายก็จะแข็งแรงกินโปรตีนเยอะๆนะคะก็หนูอาจจะทานเนื้อพวกนี้ลูกไข่ก็ได้นะคะนมเห็นไหมโรงเรียนของเราให้หนูดื่มทุกเช้านะคะแล้วก็ช่วงที่ปิดเห็นไหมคะครูจ๋าเตรียมนมให้เด็กๆคนละ20กล่องเห็นไหมคะให้หนูกลับไปทานด้วยนะคะไม่ได้เอาไปทิ้งไว้ที่บ้านเฉยๆนะคะนมที่ครูแจกให้ให้กลับไปดื่มที่บ้านนะคะโอเคไหมคะ โอเคไปนะลูกนะโปรตีนช่วยในการทำงานของ ร่างกายช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกายนะคะประโยชน์ของเขา ไปค่ะ หมู่สองอะไรคะอะไรคะหมู่สองค่ะ หมู่สอง คาร์โบไฮเดรตมาดูคาร์โบไฮเดรตทำอะไรนะคะ คาร์โบไฮเดรตเป็นพวกอะไรเมื่อกี้พูดไปรอบนึงแล้วหมู่สองมีแป้งข้าวลูกขอโทษแป้ง น้ำตาล เผือกมันนะคะทำหน้าที่เป็นแหล่งพลังงานหลักของระบบประสาทและสมอง เห็นไหมคะเป็นแหล่งพลังงานให้พลังงานต่อร่างกายให้พลังงานแก่ร่างกายเพื่อเราไปใช้ในการทำกิจกรรมต่างๆไปออกกำลังกายไปเดินไปอะไรแบบนี้ลูกเราต้องทานแป้งด้วยนะคะทานข้าวเราจะได้มีกำลังจะได้ไปทำงานได้จะได้ทำการบ้านให้เสร็จนะคะต้องทานแป้งด้วยทานพวกข้าวนะคะข้าวที่เรามีกันทุกบ้านเลยต้องช่วยกันนะคะแต่ที่สำคัญทานข้าวต้องทานให้หมดนะคะเหมือนกับที่โรงเรียนของเราเห็นไหมลูก ตอนกลางวันเราทานข้าวเราต้องทานให้หมดเพราะข้าวเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เห็นไหมลูกหนูต้องการพลังงานที่ใช้ในการเรียนการเดินการวิ่งการเล่นเนี่ยใครที่ไม่ทานข้าวก็จะไม่มีแรงวิ่งไม่มีแรงในการทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ไปต่อนะคะ ลูกมาค่ะหมู่ที่สามหมู่ของเกลือแร่เห็นไหมคะ เกลือแร่แร่ธาตุเป็นยังไงมาดูเกลือแร่จำได้ไหมเมื่อกี้ครูจ๋าบอกว่ามันเป็นพวกอะไรคะเกลือแร่แล้วก็แร่ธาตุเนี่ยเป็นพวกของอะไร พืชผักที่เรามองกันเมื่อกี้เป็นพืชผักนะคะช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตเหมือนกันนะคะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะให้แข็งแรงทำให้เราแข็งแรงป้องกันโรคนะคะเราต้องทานผักด้วยนะคะถ้าเราทานแต่ โปรตีนอะไรพวกนี้เราก็จะไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันนะคะพวกผักจะเป็นตัวเสริมสร้าง ต่อสู้กับเชื้อโรคพวกนี้ต้องทานผักด้วยนะคะช่วยให้ภูมิคุ้มกันช่วยในระบบขับถ่ายแบบนี้ลูกต้องทานผักด้วยเพราะว่าผักก็มี เห็นไหมคะมีประโยชน์นะคะโอเคไหมคะ เพราะว่าเสริมสร้างเกลือแร่และก็แร่ธาตุให้เข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเอง ไปต่อค่ะ หมู่ที่ 4 วิตามินนะคะ วิตามินนี่เป็นพวกอะไรคะ หมู่ที่ 4 วิตามินเป็นพวกของผลไม้ พวกนี้เด็กๆชอบทาน แต่บางคนก็ยังไม่ชอบนะคะ ที่จริงแล้วผลไม้อร่อยไหมคะ ผลไม้อร่อยนะคะ มีรสชาติหวาน มีรสชาติเปรี้ยว ให้รสชาติที่อร่อยในการรับประทานอาหารของเราใช่ไหมคะ เป็นตัวอะไรเห็นไหมคะ ช่วยในระบบ ย่อยอาหารและลดความเสี่ยงในการเกิดโรคนะคะ ลดการเกิดโรคก็คือร่างกายเราแข็งแรงนั่นเองนะคะ ช่วยในการย่อยอาหารเห็นไหมคะ เราต้องทานผักผลไม้ เพราะพวกนี้มันมี เส้นใยอาหาร มีกากอาหารมีใยอาหารที่ช่วยในระบบขับถ่ายเลยช่วยในการย่อยของเรา เข้าใจไหมคะ ใครที่ไม่ทานพวกผักผลไม้ก็จะทำให้หนูขับถ่ายลำบาก หรือไม่ยอมขับถ่ายนะคะ เพราะร่างกายของหนูไม่มีเส้นใยอาหารนั่นเอง โอเคไหมคะ พวกของวิตามิน อันสุดท้ายค่ะ หมู่ที่ 5 ค่ะ เป็นพวกของไขมันเห็นไหม ไขมันก็ยังมีประโยชน์นะคะ ก็คือมีประโยชน์อะไรไขมันเรามาดูกันค่ะ ไขมันจากพืชและสัตว์ไหมคะ เป็นแหล่งพลังงาน ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายเห็นไหมคะ ให้ความอบอุ่นก็คือ ทำให้ร่างกายของเราถ้าเกิดอากาศหนาวฝนตก พวกนี้จะเป็นไขมันที่ป้องกัน ร่างกายของเราปะทะกับ อากาศโดยตรงนะลูกจะรักษาอุณหภูมิของร่างกายของเรา ซึ่งเราควรมีในปริมาณที่เหมาะสม ไม่ใช่ว่า ทานไขมันแล้วจะอ้วนไม่ยอมทานแบบนี้ไม่ได้นะคะ ทานได้แต่ต้องทานในปริมาณที่ลดลง เพราะว่าไขมันเนี่ยอยู่หมู่ที่ 5 แปลว่า มีความสำคัญอยู่นะลูก แต่ว่ามีความสำคัญน้อยขาดก็ไม่ได้ แต่ว่าต้องมีแต่มีในปริมาณน้อยๆ เพราะอยู่หมู่ที่ 5 เข้าใจไหมคะ เพราะเขาก็ช่วยดูแลร่างกายของเราเหมือนกันจะขาดอันไหนอันหนึ่งไม่ได้ แต่อย่าทานเยอะ ไม่อย่างนั้นเราก็จะกลายเป็นโรคอ้วนนะคะ ใครอยากเป็นไหมคะ ไม่อยากเป็นเนาะ ต่อค่ะ ว้ายจบแล้วค่ะ วันนี้ครูจ๋าจะสอนเนื้อหาแค่นี้ถ้าเด็กๆตั้งใจฟังนะคะ แล้วก็ อ่านด้านบนนะคะครูจ๋าทำความรู้ให้หนูกรอบด้านบนนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ฟังคลิปหรือว่าทำดูคลิปครูจ๋าไปด้วยทำใบงานไปด้วย จะรู้ว่าครูจ๋าเนี่ยได้สรุปเนื้อหาให้หนูด้านบนสามารถนำมาตอบใบงานได้นะคะ ก่อนที่ครูจ๋าจะจบการสอนครูจ๋าจะมีคลิปสนุกๆให้หนูดูอีกรอบ โอเคไหมลูก เกี่ยวกับอาหาร 5 หมู่นะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
อาหารหลัก 5 หมู่ หมู่ที่ 1 โปรตีน เช่น เนื้อสัตว์ นม ไข่ ถั่ว ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ หมู่ที่ 2 คาร์โบไฮเดรต เช่น ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย หมู่ที่ 3 เกลือแร่หรือแร่ธาตุ เช่น พืชผักต่างๆ กินผักหลากหลายสี ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ระบบขับถ่ายเป็นปกติ หมู่ที่ 4 วิตามิน เช่น ผลไม้ต่างๆ ช่วยให้อวัยวะทุกส่วนทำงานได้อย่างปกติ สร้างภูมิต้านทานโรค ผิวพรรณสดใส สุขภาพปากและฟันดี หมู่ที่ 5 ไขมัน เช่น น้ำมัน ไขมันจากพืชและจากสัตว์ ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย อาหารที่เราควรรับประทาน ควรจะเป็นอาหารที่มีประโยชน์ และจำเป็นต่อร่างกาย ตรงตามหลักโภชนาการ จะทำให้เรามีสุขภาพและร่างกายที่แข็งแรงค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
บ๊ายบายค่ะ